ได้ปลารถบ่ทางเนี่ย
เขาได้กับปลารถน่ะ
เจ้
เลย
ทางพุ่นอันเพิ่นได้ปลารถ
อืม
ปลารถตัวใหญ่
โอ้ทั้งนั้นก็ได้ปลารถ
มันแล่นออกใหญ่ละ
มาแต่ใส่ล่ะ
ๆกำลังมาติเนี่ย
ที่บ้านทีนึงแล้ว
โอ้ไปบ้านที่นึงแล้ว
โอ้ยเขาเฝ้าอยู่หันนี่
อืมโอ้ยแต่มันบ่มีมันเฮ็ดดอก
คนเฝ้าอยู่เนาะ
เออมันมีมันเอาดอก
อืมกระโดดออกไปหลายฟ้า เอาไปบ้านแค่นึงแล้วจะไถกว้างคนละ
โอ้ไปบ้านชะนึงแล้ว
ย่านที่เน่าเลยให้เอาไปก้น
จ้าก็แม่นแล้วจั่งซั่นเอาไปบ้านแล้วเว้ย
อืมมันนะ คอยคอยไป